ไปครับไปดูไหมน่ะ
ไม่มีอะอยู่คนเดียว
อ๋อ ผมไม่ ไป
โอ้พอดีไอ้นี่มาแล้วคนที่มันอยู่
เพราะว่าเราไปจ้างเขาอ่ะ เยอะ
มันต้องยก
ฮะ
มันต้องยกเพราะปีกนกก็ยางระเบิด
ยกได้ไหมล่ะ
ตกมา
ยางหน้าระเบิดด้วยมั้ย
ระเบิดครับ
สายลูกชนเนี่ย
ครับ แต่นี่ว่าไม่รู้ว่าพอเปลี่ยนแล้วมันจะไปไหนเพราะปีกนกมันบิด นี่อยู่ว่ามันต้องลากเขาลงพัก
เพราะเรา มีความเขียน ตัวเอง
เข้าอยู่ในรถจะไปเอาไงได้แบบนั้นเลย
ขึ้นไปข้างบนนู่นนี่ ขึ้นข้างบนนู่นเนี่ย
โอ้ยคนแท่งระเบิดด้วย คนแท่งระเบิด
เฮ้ยอันนี้มัน พวดออกมาอ้าวหมาก็เลยไม่รู้ไปไหน หมาเขาอยู่ไหนเขาก็สนหมา
บอกเขาบอกจิ๊บอ่ะ
ไปโรงพยาบาลก่อนมันไม่ได้ไปง่ายๆหรอก
มันยังไงเหตุการณ์ยังไง
ผมไปเอาเนี่ยเอาปลาเหยื่อที่ของขูด แล้ววิ่งพอมาถึงตรงเนี้ย ผมวิ่งเลนซ้ายมาเขามีว่าผมว่าโคนมันพวดออกมาจากไอ้ตรงที่นั่นน่ะ มันพวดออกมาเลย
พวดมาจากไหนฮะ
ผมก็เลยหลบมันออกมาจากทางด้านนู้นน่ะที่ไหนได้เพราะใกล้ถึงเป็นหมา
เป็นหมา
ก็
ฮะ
ได้ยิน
ที่บล็อกยามเขาก่อนผมจนหมาว่าหมาร้องลั่นหมด
เรื่องหมา
แล้วหมาไปไหนอะตอนนี้
ก็ไม่เห็นไม่รู้ว่าก็
ที่บล็อกยามของผมอยู่นี่เขาว่า
แล้วทำไม
ฮะ
รถมันคว่ำอ่ะรถนู่น
มาดูกันไหม
ก็หักหลบเพิ่งหักหลบปุ๊บก็มากระแทกข้างนี้
ไปคว่ำเลย แล้วลุงไปไหนมาไหนอ่ะ
ไปเอาปลาเหยื่อที่เนี่ยที่ของขุดนี่
ของขุด
เอาไปคลองมะนาว
คลองมะนาวนะลุงบ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่คลองมะนาว
คลองมะนาวนะ
อยู่คลองมะนาวนี่เอง
แล้วเป็นอะไรบ้าง
ก็บาดเจ็บตรงนี้หน่อยตรงนี้แล้วก็ตรงด้านนี้ตรงด้านหลังนี่ด้านหลังหน่อย